ยังมีลิงนะจ๊ะเอกลักษณ์ของลพบุรีนะจ๊ะ ลิงยังมีจ้ะทุกคนจ้ะไม่ต้องกลัวจ้ะนี่ฮะ ลิงยังมีนะจ๊ะยังไม่หมดไปจากโลกลพบุรีจ้ะทุกคนนี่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  ยังเหมือนเดิมนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะลดน้อยลง ลิงที่พุทธโชคมีงานอะไรอีกแล้วเนี่ยลพบุรีมีงานอะไรกัน ชอบวัดมหาธาตุตรงด้านหน้ารถไฟ สวยทุกคน นี่ฮะ แป๊บเดียวก็ถึงลพบุรีแล้ว ว้าย เมืองดินสอพอง ใช่ไหม ศาลพระการลือเรื่อง
ที่นี่สถานีลพบุรีที่นี่สถา